สวัสดีครับเพื่อนๆผมอาร์ต iMoD นะครับ ครั้งก่อนเนี่ยผมพาไปชม One ยู ไอ ของ Samsung แล้วก็ OriginOS ของ Vivo ไปแล้ว ครั้งนี้ถึงตา Xiaomi บ้างนะครับ กับ Xiaomi HyperOS เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าจะมีอะไรน่าสนใจบ้าง ตอนนี้ Xiaomi HyperOS เนี่ยก็จะเป็นเวอร์ชันที่ สาม นะครับ ซึ่งก็ปล่อยอัปเดตให้กับบางรุ่นมาสักพักหนึ่งแล้วแหละ ผมก็ได้ลองใช้งานนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าจะเป็นตัว Poco เอฟ แปด Ultra นะครับ จะไม่ใช่ตัวสมาร์ทโฟน Xiaomi นะ แต่ว่าเขาก็ใช้ระบบอะไรต่างๆของ Xiaomi นะครับ เพราะว่าเขาเป็นแบรนด์ในเครือกันเนาะ โอเค อันนี้จะเป็น Xiaomi HyperOS เวอร์ชันที่ สาม นะครับ อย่างแรกที่ผมชอบตั้งแต่ลองเล่นมาสักพักหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของนี่หน้าแอปเลย นอกจากจะลื่นแล้วเขาจะมีอีกฟีเจอร์หนึ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือการค้นหาตามสีเนาะตรงนี้ ด้านล่างในหน้าแอปเนี่ย เมื่อเราทำการแตะไปที่ไอคอนสีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสีแดง สีเหลือง สีเขียว สีฟ้า สีม่วงเนี่ยเขาก็จะขึ้นแอปที่มีสีตรงกับตัวถาดสีด้านล่างนะครับ เช่นสีแดงเนาะ แตะเข้าไปเห็นไหม ก็จะมีแต่หน้าแอปที่ไอคอนเนี่ยมีโทนสีแดง สีส้มอยู่นะครับ สีเขียว สีฟ้า สีม่วงแบบนี้เนาะ ก็จะช่วยให้ค้นหาแอปได้ง่ายมากขึ้นนะครับ สำหรับวิธีการเปิดใช้งานนะครับ ในหน้ารวมหน้าแอปเนี่ย แตะไปที่ไอคอนรูปฟันเฟืองนะครับ จากนั้นแตะเปิดจัดกลุ่มไอคอนตามสี นี่ใครที่ยังไม่ได้เปิดจะเป็นสีนี้นะ ก็แตะเปิดนะครับ นี่จากนั้นด้านล่างเนี่ยเขาก็จะมีแถบสีขึ้นมาแล้ว ต่อไปนี้เวลาที่ใครเนี่ยโหลดแอปเยอะๆแล้วค้นหาไม่เจอ เราก็จำไอคอนแอปนั้นได้นะครับว่ามีสีอะไร เช่น YouTube เป็นสีแดงก็แตะค้นหาแบบนี้ได้เลยนะครับ ต่อไปจะเป็น Xiaomi HyperIsland นะครับ อันนี้หลายยี่ห้อเนี่ยก็น่าจะมีเหมือนกันเนาะ ก็คือการแสดงการทำงานของแอปแบบ Real Time เนาะที่ขึ้นด้านบนตรงนี้นะครับนี่สำหรับ Xiaomi เนี่ยก็จะคล้ายๆกับแบรนด์อื่นเลย ทำงานง่ายมากๆครับ เวลาที่เราเปิดแอปแล้วก็ให้มันทำงานพื้นหลังเนี่ยเขาก็จะขึ้นแสดงบริเวณด้านบนนะ เช่น ถ้าผมทำการบันทึกเสียงไว้ปัดออก เห็นไหมครับว่าจะขึ้นอยู่ด้านบน เราก็สามารถแตะแล้วก็ควบคุมจากตรงนี้ได้เลย สองแอปก็ได้นะครับ เช่นเป็นนาฬิกาเนาะ แตะจับเวลา นี่เขาก็จะแบ่งเป็นสองก้อนเนาะ ก็สลับแบบนี้ได้เลยครับ นี่แตะแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ก็ได้นะครับ นี่ แตะเข้ามาในหน้าแอปใหญ่ ปัดออก หรือว่าจะแตะหยุดจากตรงนี้ก็ได้ นี่แบบนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองให้ดูอีกแอปหนึ่งนะครับ ก็คือตัว YouTube Music เนาะ อ่ะสมมุติว่าหาแอปไม่เจอ นี่เราก็แค่แตะแถบสี หรือว่าจะ search หาก็ได้นะครับ เนี่ยพิมพ์ไปแบบนี้ นี่ YouTube Music นะครับ อ่ะสมมติว่าเปิดหนึ่งเพลง อ่าเป็นนี้ก็ได้ ปึ๊บ ปัดออกไป นี่ อ่าเพลงเขาก็จะทำงานที่เบื้องหลังนะครับ เมื่อกี้เราแตะเปิดตัวนาฬิกานับเวลาไว้แล้วก็อัดเสียงไว้ อ่ะแตะไปที่สักหนึ่งแอป เห็นไหมว่ารอบนี้เนี่ยหน้า YouTube Music ก็จะขึ้นเป็นไอคอนรูปวงกลมเล็กๆตรงนี้นะครับ นี่ก็แตะสลับการทำงานไปได้เลย นี่เห็นไหม นี่แบบนี้ก็สะดวกมากๆนะครับ ก็ไปลองเล่นกันดูได้ ถัดไปจะเป็นการปรับแต่งส่วนบุคคลแล้วก็การปรับแต่งหน้าจอล็อกนะครับ ก็ให้เข้ามาที่การตั้งค่า ปัดลงไปนะครับนี่ไอคอนรูปแปรงทาสีสีม่วงแบบนี้ การปรับแต่งส่วนบุคคลนะครับ แตะเข้าไป ในหน้านี้เนี่ยเขาก็จะมีเมนูต่างๆ ให้เราเลือกมากมายเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอแสดงผลแบบเปิดตลอดหรือว่า always on display นะครับ แตะเข้าไปก็จะมีหน้าให้เราเลือกหลายแบบเลย นี่อันนี้ก็เพิ่มมาเยอะเลยนะ นี่ก็แตะเปิดแบบนี้ไว้ได้เลยนะครับ ต่อไปเป็นรูปแบบการล็อกนี่ มีให้เลือกหลายแบบเลย นี่ผมว่าเขาทำดีขึ้นนะ เห็นไหมแอนิเมชันต่างๆนะครับ อย่างที่บอกไปนะว่า Xiaomi HyperOS สาม เนี่ยเขาก็จะปรับแอนิเมชันใหม่ไหลลื่นกว่าเดิม เมื่อเลือกได้แล้วเราก็แค่แตะนำไปใช้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นไอคอนแอปเนาะ อ่าก็แตะไปที่ไอคอน นี่เขาก็จะให้เราเลือกปรับได้ตามใจชอบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวขนาดเนาะนี่ใครชอบเล็กใหญ่ยังไงก็ปรับได้เลย แต่ว่าผมชอบที่เป็นตัวพื้นฐานอยู่แล้วแหละ เขาจะมีตัว pin ปักไว้ให้นะครับ ว่าเป็นเล็กสุด ตรงกลางหรือว่าใหญ่สุดเนาะแต่ว่าถ้าใครอยากแบบปรับแบบกึ่งกลางก็ปรับได้นะครับ นี่แบบนี้ตรงนี้ก็ได้อ่า แบบนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวสีพื้นหลังเนาะ อันนี้ก็จะมีให้เลือกเนาะว่าสีน้ำเงิน สีเขียวอะไรแบบนี้ นี่ แต่ว่าผมอาจจะเซตเป็นค่าเริ่มต้นแหละ เพราะว่าแบบนี้ก็ดูสบายตาแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเอฟเฟกต์ลายนิ้วมือนะครับ ก็คือเราเนี่ยสามารถเลือกการแสดงผลหลังจากที่เราทำการปั๊มลายนิ้วมือลงไปนะครับ ว่าอยากจะให้ขึ้นเป็นเอฟเฟกต์แบบไหน นี่ตรงนี้ก็มีให้เลือกเพียบเลย เป็นผีเสื้อก็มีแบบนี้ก็มีนะครับ นี่เดี๋ยวผมลองให้ดู สมมติว่าเป็นคลื่นแบบนี้ นี่ไปเดี๋ยวไปลองสแกนนิ้วกันครับ จะเป็นยังไง อ่าเดี๋ยวผมจะสแกนนิ้วนะครับ นี่เห็นไหม มันจะเป็นคลื่นแบบนี้ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นไหมนะแต่ว่ามันจะเป็นวงสีฟ้าๆแบบนี้เนาะ ก็สามารถไปลองเล่นแล้วก็ปรับแต่งได้ตามใจชอบเลยนะครับ อันต่อไปอันนี้เป็นภาพพื้นหลังรายวันเนาะ อันนี้เหมือนเขาก็จะเปลี่ยนภาพพื้นหลังไปเรื่อยๆตามแต่ละวันเนาะ อันนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ อันนี้จะเป็นตัวธีมนะครับ เมื่อแตะเข้าไปแล้วเขาก็จะเข้าสู่หน้าร้านค้าการตกแต่งของ Xiaomi แหละ ไม่ว่าจะทั้ง wallpaper ตัวธีม widget ภาพพื้นหลังเสียงอะไรต่างๆเนี่ยมีในหน้านี้เต็มไปหมดเลยนะครับ ก็สามารถไปเลือกดูได้ตามใจชอบเลย อันนี้มันก็จะเป็นภาพเพิ่มเติมที่นอกเหนือจากที่ตัวเครื่องมีมาให้นะครับ ต่อไปก็เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์เด่นของตัว Xiaomi HyperOS เวอร์ชันที่ สาม เลยนะครับ ก็คือภาพพื้นหลังแบบ Dynamic เอ ไอ นะครับ นี่หรือว่า เอ ไอ Dynamic Wallpaper นะ แตะเข้าไปปุ๊บ นี่เขาก็จะมีคำอธิบายนะครับ อันนี้เขาจะเป็นเซตที่เขา มีมาให้เราอยู่แล้วในตัวเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมลองแตะเข้าไปก่อน นี่เอาเป็นปลาแบบนี้ Dynamic เนี่ยเขาก็จะมีการเคลื่อนไหวอยู่นะครับ เราก็สามารถปรับแต่งได้อีกเนี่ย แตะเข้าไปที่นาฬิกา นี่มีนาฬิกาให้เลือกหลายแบบเลยนะครับ มีตัวฟอนต์เนาะว่าจะให้แสดงผลแบบไหน สีอะไรนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าที่เขาเซตมาให้เนี่ยคือมันเข้ากันแล้วก็สวยแล้วนะ นี่เราจะเปลี่ยนภาพก็ได้นะครับ ปรับความเบลออะไรแบบนี้ปรับได้หมดเลย อ่าเดี๋ยวลองนำไปใช้ดู นี่ อ่าเดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะเป็นยังไงเนาะ อ่าเดี๋ยวผมแตะปิดพวกนี้ก่อน นี่นะครับ อ่าเดี๋ยวลองปิดเปิดใหม่ให้ดู นี่เห็นไหมครับว่ามันมีการเคลื่อนไหวอยู่เล็กน้อยเนาะอันนี้ก็เป็นการเพิ่มประสบการณ์ในการใช้งานนะครับ ถ้าเรายังไม่ชอบภาพที่เขาเซตไว้ให้เนี่ยเราก็สามารถเลือกรูปที่เราชอบแล้วก็สามารถปรับแต่งเองได้ด้วยนะครับ แตะไปที่ไอคอนรูปบวกตรงนี้ จากนั้นก็เลือกรูปที่ชอบนะครับ จะไปดาวน์โหลดมาก็ได้หรือว่าจะถ่ายมาก็ได้นะอ่าเช่นผมเลือกเป็นรูปนี้ก็แล้วกันนะครับ เขาก็จะทำการวิเคราะห์รูปภาพสักครู่หนึ่ง ก็แตะสร้างไว้ได้เลยนะครับ อันนี้อาจจะติดลายน้ำเนาะ แต่ว่าไม่เป็นไร อันนี้เป็นการยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะครับ เขาก็จะใช้เวลาในการเจนสักครู่หนึ่ง เราสามารถแตะทำงานในพื้นหลังหรือว่าเสร็จสิ้นในพื้นหลังก็ได้นะครับ นี่เราก็สามารถไปทำอย่างอื่นต่อได้เลย หากว่าทำการเจนเสร็จแล้ว เขาก็จะทำการแจ้งเตือนให้เรารู้นะครับว่าตอนนี้ภาพเนี่ยทำการสร้างเสร็จแล้ว หลังจากที่เขาทำการเจนเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้แตะเข้าไปที่รูปนะครับ แล้วก็เลือกว่าอยากจะให้ใช้เป็น wallpaper ตรงไหนนะครับ หน้าจอล็อก จอหลัก หรือว่าทั้งคู่ นี่เดี๋ยวผมแตะหน้าจอล็อก ตรงนี้ก็ปรับแต่งได้เหมือนเคยเลยนะครับว่านาฬิกาเนี่ยชอบแบบไหน นี่ฟอนต์แบบไหนสีอะไรนะครับ ปรับแต่งได้เลย อ่าปัดไปอันนี้ในหน้าจอหลักเนี่ยจะเป็นยังไงจะใช้เป็นรูปนี้อยู่ไหมหรือว่าจะใช้เป็นรูปเมื่อกี้เราก็ไปแตะเลือกแบบเลือกทั้งคู่นะครับนี่ตรงนี้ก็สามารถปรับแต่งได้เลย ตรงนี้จะมีคำว่าความลึกอยู่ ถ้าเราแตะเข้าไปแล้วตัวนาฬิกาเนี่ยเขาจะไปซ้อนอยู่หลังตัวฉากครับทำให้มันดูแบบเหมือนมีมิติมากขึ้นเนาะ นี่อะไรแบบนี้เนาะถ้าเป็นรูปคนเนี่ยเขาก็จะไปอยู่หลังตัวฉาก แต่ว่าถ้า เอ ไอ เขาเจอว่ามันเป็นรูปเหมือนรูปพระจันทร์แบบนี้เขาก็จะไม่เอาไปอยู่ข้างหลังนะเพราะว่ามันจะบังตัวนาฬิกาเนาะอันนี้มันก็แล้วแต่รูปนะว่าจะวิเคราะห์ออกมาเป็นยังไงก็ไปทดลองเล่นกันได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นประสบการณ์แปลกใหม่เนาะสำหรับตัว wallpaper นะครับอ่าถัดไปเนี่ยก็จะมีภาพพื้นหลังแบบให้เราเลือกเพียบเลยเนาะนี่มีคำแนะนำต่างๆนะครับ นี่อันนี้มาใหม่เห็นไหมอันนี้เป็นภาพพื้นหลังที่แบบคุณภาพสูงนะครับคุณภาพสูง ถ้ายังไม่พอใจก็อย่างที่ผมบอกไปนะว่าปัดลงไปด้านล่าง แตะค้นหาเพิ่มเติมก็จะไปที่หน้าร้านการตกแต่งนะครับ ทั้ง wallpaper ธีมอะไรพวกนี้มีให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ Gallery หรือว่าแอปคลังภาพนะครับ นี่แตะเข้าไปอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาที่คุ้นเคยเนาะแต่ว่าพอเป็น HyperOS เวอร์ชันที่สาม แอนิเมชันต่างๆ ก็จะลื่นไหลมากขึ้นนะครับ นี่ตรงนี้ที่ผมชอบของ Xiaomi นะก็คือเราสามารถจัดการเรียงของภาพได้นะครับ ว่าจะเรียงตามภาพที่เพิ่งถ่ายหรือว่าวันที่เพิ่มเข้ามานะครับ นี่ แบบนี้ แล้วเราก็สามารถเลือกรูปแบบนี้นะครับ นี่แตะค้าง นี่ แล้วก็เพิ่มในอัลบั้ม อันนี้ผมชอบมากจะมีคำว่าอัลบั้มส่วนตัวนะครับที่เป็นรูปกุญแจล็อกแบบนี้ แตะเข้าไปปุ๊บ นี่แตะตกลง ให้เราใส่รหัสหรือว่าสแกนลายนิ้วมือก็ได้นะครับ อันนี้จะเป็นอัลบั้มส่วนตัวนะ และถ้าเราต้องการจะเข้าไปที่ตัว private อัลบั้มหรือว่าอัลบั้มส่วนตัวเนี่ยก็ให้เราเข้ามาที่ไอคอนรูปที่เป็นมีดาวๆอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปัดลงมาปุ๊บ นี่ก็จะเข้าสู่หน้าอัลบั้มส่วนตัวนะครับ ก็ใส่รหัสแล้วก็สแกนลายนิ้วมือได้เลย นี่แบบนี้นะครับ ต่อไปจะเป็นพวกปุ่มหรือว่าท่าทางลัดต่างๆนะครับ ก็ให้เข้ามาที่การตั้งค่า นี่ก็ search ได้เลย อาจจะ search คำว่าลัดแบบนี้ก็ได้ แล้วก็ไปที่คำว่าปุ่มลัดท่าทางนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีท่าทางหรือว่าใช้ปุ่มต่างๆในการเหมือนเป็นคำสั่งลัดเนาะ เช่นจับภาพหน้าจอตรงนี้ เราสามารถเลือกได้นะครับว่าอยากจะปัดลงสามนิ้วพร้อมกัน เพื่อจับภาพหน้าจอ นี่หรือว่าจะใช้เป็นปุ่ม เปิดปิดบวกลดเสียงอะไรแบบนี้ก็ได้เนาะ เช่นแตะเป็นสามนิ้วแบบนี้นะครับ พร้อมกันปัดลงมาปุ๊บ นี่จับภาพหน้าจอได้แล้วนะครับ ง่ายมากๆ ต่อไปจะเป็นการจับภาพหน้าจอบางส่วนนะครับ ก็คือเราสามารถเลือกส่วนที่เราอยากจะแคปหน้าจอได้นะครับ วิธีการแตะเปิดเนาะ ตรงนี้เขาก็จะมีการสอนนะว่าให้กดสามนิ้วค้างไว้ด้วยกันนะครับ นี่ก็ลองกดดูเนาะสามนิ้ว อ่า มาแล้วนะครับ นี่เราก็สามารถเลือกพื้นที่ที่เราอยากจะจับภาพหน้าจอได้เลย นี่อาจจะแค่ตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่แบบนี้เป็นวงกลมก็ได้นี่ อะไรแบบนี้เนาะ นี่ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็แตะบันทึก กดแชร์ต่อหรือว่าจะแก้ไขก่อนก็ได้นะครับ หรือว่าอยากจะรีเซ็ตใหม่ก็แตะตรงนี้ก็ได้ นี่แตะบันทึกได้เลย นี่ ก็จะมาอยู่ในแกลเลอรี่นะครับ อ่า นี่เป็นอัลบั้มลับเนาะ นี่นะครับ แบบนี้ก็สามารถไปทำตามกันได้ ต่อไปก็จะเป็นปุ่มลัดในการเปิดใช้งานกล้องถ่ายภาพนะครับ ก็จะมีอยู่สองแบบเนาะ ก็คือการกดสองครั้งที่ปุ่มเปิดปิด หรือว่าจะกดที่ปุ่มลดเสียงสองครั้งก็ได้นะครับ ตอนที่ล็อกหน้าจออยู่ ตรงนี้ก็สามารถเลือกได้เลย อ่า เดี๋ยวผมเลือกเป็น นี่แบบนี้แล้วกัน กดสองครั้งที่ปุ่มเปิดปิดนะครับ เป็นการเข้ากล้อง นะแบบนี้นะครับ หรือว่าตอนอยู่ที่หน้าจอล็อกจะใช้เป็นปุ่มลดเสียงสองครั้งแบบนี้ก็ได้ กดปุ่มลดเสียงสองครั้ง อันนี้ก็จะเป็นการเข้ากล้องได้แล้วนะครับ แบบง่าย อ่า เดี๋ยวเราไปดูคำสั่งลัดถัดไปกันดีกว่าครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นการเปิดไฟฉายเนาะ อันนี้ก็จะเป็นการกดปุ่มเปิดปิดสองครั้ง แต่ว่าถ้าเราทำการตั้งค่าไว้ที่ตัวกดเปิดปิดสองครั้งที่ตัวกล้องเนี่ย ตรงนี้เขาก็จะมีการบอกนะว่า เฮ้ย ให้แทนที่การตั้งค่านี้ไหมนะครับ นี่ กดสองครั้งก็จะเปิดไฟฉายนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าเห็นกันไหมนะ นี่ครับ ไฟฉายถูกเปิดอยู่แล้ว กดอีกสองครั้งก็จะเป็นการปิด นี่ แต่ว่ามีการแจ้งเตือนตรงนี้เนาะ นี่ กดสองครั้งปิดได้เลย นี่ แบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะช่วยให้การใช้งานของเราเนี่ยสะดวกแล้วก็รวดเร็วมากขึ้นนะครับ ต่อไปจะเป็นฟีเจอร์ที่มีชื่อว่ากล่องเครื่องมือนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องทำการเปิดการใช้งานก่อนนะ ไปที่การตั้งค่านะครับ ค้นหาคำว่ากล่องเครื่องมือนะครับ กล่องเครื่องมือด้านข้างไอคอนจะเป็นสีเขียวๆแบบนี้นะ นี่ แตะเข้าไป แล้วก็แตะเปิดนะครับ แถบด้านข้างแบบนี้เนาะ เขาก็จะอยู่ที่หน้าจอหลัก อันนี้ไม่รู้ว่าจะมองเห็นกันไหม จะเป็นแถบสีขาวๆแบบนี้นะครับ เราสามารถแตะค้าง แล้วก็ย้ายไปมุมใดก็ได้ของหน้าจอนะครับ ตามที่ถนัดเลย แต่ส่วนใหญ่ผมจะเอาไว้ทางซ้ายเนาะ เวลาที่เราจะใช้งานเนี่ย เราก็แค่ปัดจากตัวแถบสีขาวๆแบบนี้นะครับ ปัดออกมา มันก็จะมีตัวแผงแอปพลิเคชันนะครับ ที่เขาแนะนำขึ้นมาเนาะ เราก็สามารถไปตั้งค่าได้ด้วยนะครับ ว่าอยากจะเพิ่มแอปอะไรเข้าไปนะครับ นี่แล้วถ้าเราทำการแตะค้างหรือว่าแตะเปิดเข้าไป เขาจะทำการเปิดแอปนั้นอ่ะเป็นหน้าต่างลอยนะครับ อย่างเช่นเป็นคลังภาพแบบนี้เนาะ นี่ แบบนี้ครับ แล้วเราก็สามารถตั้งค่าได้ด้วยว่าอยากจะให้เป็นเต็มจอ แบ่งครึ่งจอแบบ multitask ก็ได้นะครับ นี่แบบนี้ ปัดเข้ามาได้อีกเรื่อยๆนะครับ เช่นอีกแอปหนึ่งอาจจะเป็นตัว นาฬิกาแบบนี้แล้วกันเนาะ นี่แบบนี้นะครับ มันจะเป็นหน้าต่างลอยขึ้นมา นี่เราก็แตะเป็น multitask แบบนี้ก็ได้ นี่ อันนี้อยู่จอล่างแบบนี้นะครับ อันนี้เผื่อหลายคนสงสัยนะว่าถ้าเป็นแอปพวกเกมล่ะจะเป็นยังไง เกมเนี่ยก็จะขึ้นมาเป็นหน้าต่างลอยเหมือนกันนะครับ นี่แต่เปิด Wuthering Waves ก็ขึ้นมาเป็นหน้าต่างลอยแบบนี้นะ ก็เรียกได้ว่ามีความยืดหยุ่นมากขึ้นนะครับ นี่ อันนี้ก็เจ๋งมากๆเลย ก็ไปลองเล่นกันดูได้นะครับ อันนี้ก็จะช่วยเพิ่มความรวดเร็วแล้วก็ความสะดวกในการใช้งานแบบหลายแอปพร้อมกันเนาะ ต่อไปก็จะเป็นฟีเจอร์ เอ ไอ กันบ้างนะครับ ของ Xiaomi เนี่ยก็จะมีชื่อว่า Xiaomi Hyper เอ ไอ นะ แต่ว่าอันนี้ในหน้าเว็บของ Xiaomi เนี่ยเขาได้บอกไว้นะครับว่าบางฟีเจอร์เนี่ยอาจจะใช้ไม่ได้นะในบางภูมิภาคหรือว่าบางภาษานะ อันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะคัดอันที่คิดว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะได้ใช้กันจริงๆนะครับ เช่นพวกตัวแปลภาษาหรือว่า เอ ไอ แต่งรูปนะครับไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยกับ เอ ไอ แปลภาษานะครับ หรือว่าตัวแปลบทสนทนาตรงนี้เนาะ แต่เริ่มเข้าไปนะครับ นี่ในหน้านี้ ตรงนี้เราสามารถ setting ได้นะครับว่าอยากจะให้แสดงผลแบบไหนเป็นแนวตั้งหรือว่าแบบตัวต่อตัว แนวตั้งเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าตัวต่อตัวเนี่ยมันก็จะกลับ บริบทการสนทนากันนะครับ นี่เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นฝั่งอีกภาษาหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นอีกภาษาหนึ่งนะครับ อันนี้สะดวกมากเนาะ เพราะว่าเวลาที่เราใช้งานจริงเนี่ย เราจะต้องยื่นให้คู่สนทนาที่เป็นต่างชาติเนี่ยกดแล้วก็พูดใส่ไมค์ตรงนี้นะครับ นี่อันนี้ก็ไปเลือกได้เลย นี่สลับฝั่งแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมขออนุญาตกลับมาเป็นแบบแนวตั้งเนาะ เพื่อนๆจะได้มองเห็นแบบง่ายๆนะครับ ภาษาเนี่ยก็มีให้เลือกเยอะเลยนะครับ นี่มีอังกฤษ สเปน ฝรั่งเศส อินโดนีเซีย ภาษาจีนก็มีนะครับ นี่พม่าก็รองรับนะ เดี๋ยวผมจะลองใช้ให้ดูก็แล้วกันนะครับ สักหนึ่งสถานการณ์เนาะ แต่ว่าในรอบนี้ผมจะใช้เป็นภาษาจีนนะ จะไม่ใช้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เพราะผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยสำหรับภาษาอังกฤษหลายแบรนด์ก็น่าจะทำได้ค่อนข้างดีแล้วนะครับ เดี๋ยวฝั่งนี้ผมจะเป็นภาษาจีนแล้วก็ฝั่งนี้จะเลือกเป็นภาษาไทยก็แล้วกันนะครับ นี่ เวลาใช้เนี่ยเราก็แตะฝั่งนี้พูดหนึ่งประโยค พอมันแปลเสร็จเขาก็จะมีเสียงออกมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีตัว text text ให้เราดูด้วยเนาะ อ่าอันนี้ก็ พูดสลับไปสลับมา อ่ะมาเริ่มกันเลย ฝั่งนี้สมมุติว่าเป็นภาษาจีน คนจีนพูดด้วยนะครับ 你好
สวัสดี
อ่าฝั่งนี้เป็นคนไทย สวัสดี คุณชื่ออะไรเหรอ
你好，你叫什么名字？
我叫江神，你呢？
ฉันชื่อจางเซินแล้วคุณล่ะ
ยินดีที่ได้รู้จัก
很高兴见到你。
ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยนะก็คือสื่อสารได้นะครับเวลาไปต่างประเทศอะไรแบบนี้เนาะก็ไปทดลองเล่นกันดูนะครับแต่ผมเนี่ยไม่แน่ใจว่าภาษาอื่นเนี่ยมันจะดีประมาณนี้หรือเปล่าเนาะเพราะว่าก็รู้แค่อังกฤษกับจีนนะครับใครที่ลองใช้ภาษาอื่นดูแล้วรู้สึกว่า work หรือว่ายังไงเนี่ยก็คอมเมนต์แชร์กันได้นะครับ ต่อไปจะเป็นตัว เอ ไอ ที่ช่วยเราเขียนสิ่งต่างๆนะครับหรือว่าตัว เอ ไอ Writing เนาะวิธีการใช้งานเข้ามาที่ตัวบันทึกตัวนี้นะครับ แตะเพิ่มบันทึก ตรงคีย์บอร์ดเนี่ยจะมีรูปดินสอที่เป็นสีรุ้งๆแบบนี้นะครับก็แตะเข้าไปได้เลย ปึ๊บ อ่านี่เขาก็จะเรียกตัว เอ ไอ ออกมานะครับนี่ก็จะใช้เป็นตัวแบบ DeepSeek อะไรแบบนี้เนาะเราอยากจะเขียนอะไรจะให้เขาช่วยเขียนอะไรก็ป้อนคำสั่งไปได้เลยนะครับเช่นอาอาจจะเป็นอวยพรปีใหม่แบบนี้ก็แล้วกันเนาะอวยพรปีใหม่ นี่ แล้วก็กดส่งไปได้เลย ก็รอสักครู่นะครับ นี่เขาก็จะขึ้นมาละเห็นไหมในโอกาสปีใหม่ที่จะมาถึงนี้บลาบลาบลานะครับแบบนี้ เมื่อสร้างเสร็จแล้วถ้าไม่พอใจเนี่ยกดเขียนใหม่ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าพอใจแล้วแตะคำว่าเสร็จ นี่แบบนี้นะครับก็สามารถคัดลอกแล้วก็เอาไปใช้ต่อได้เลย ต่อไปจะเป็นตัว เอ ไอ ที่อยู่ในแอปบันทึกเสียงนะครับตัวนี้เขาสามารถถอดคำพูดนะครับแล้วก็สามารถแบบเหมือนเจนออกมาให้เป็นตัว text ให้เราอ่านได้เนาะเช่นแบบนี้เดี๋ยวผมจะลองอ่านข่าวนะครับแล้วก็กดบันทึกเสียงไปด้วย เจ้าของรถ Xiaomi เอส ยู เซเว่น ในประเทศจีนคนหนึ่งได้พิสูจน์ความทนทานของแบตเตอรี่ในการใช้งานจริง โดยเขาสามารถขับรถได้ไกลถึง สองแสนหกหมื่นห้าพัน กิโลเมตร ภายในระยะเวลาเพียง สิบแปด เดือนนับตั้งแต่เป็นเจ้าของ และที่น่าประหลาดใจกว่านั้นก็คือสภาพแบตเตอรี่ยังคงสมบูรณ์โดยมีสุขภาพแบตเตอรี่อยู่ที่ เก้าสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้เพื่อนๆก็น่าจะเห็นนะครับว่าในระหว่างที่ผมพูดอยู่เนี่ยเขาก็จะทำการขึ้นตัว text แบบไปพร้อมๆกันเลยเนาะเราก็สามารถแตะเข้ามาดูได้นะครับนี่ นะครับเห็นไหม
เจ้าของรถ Xiaomi เอส ยู เซเว่น ในประเทศจีนคนหนึ่ง ได้พิสูจน์ความทนทาน
เห็นไหมครับมันก็จะมีเสียงที่ผมอัดเข้ามาด้วยเนาะอันนี้ก็จะเป็นตัวที่เขาทำการสรุปด้วย เอ ไอ เนาะว่าผมพูดอะไรไปบ้างนะครับ ถ้าเราพูดแบบไม่ลิ้นพันไม่พูดเร็วจนเกินไปเนี่ยผมรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าจะเอาไปใช้จริงจังในที่ประชุมที่แบบเป็นงานจริงจังมากๆเนี่ยผมว่าอาจจะเป็นการอัดเสียงเนี่ยน่าจะใช้ได้ดีกว่ามาพึ่งตัวที่เป็น text ตัวนี้เนาะแต่ว่า ผมว่าเวลาที่เราอัดเสียงไปพร้อมๆกันเนี่ยมันก็ได้ทั้ง text ทั้งเสียงเราอยู่แล้วมีไว้แบบนี้ก็ดีกว่านะครับ ต่อไปจะเป็นฟีเจอร์ เอ ไอ คำบรรยายนะครับวิธีการใช้ปัดแผงควบคุมลงมานี่จะมีตรงนี้เนาะรูปที่เป็นบทสนทนาแล้วก็รูปตัว A แบบนี้แตะเข้าไปนะครับ แล้วเราก็ทำการดูคอนเทนต์เนาะอาจจะเป็นคอนเทนต์แบบต่างชาติอะไรแบบนี้ก็ได้ อ่าเดี๋ยวผมจะดู YouTube อ่าเป็นคลิปผมก็ได้ภาษาไทยก็ได้นะครับ
Xiaomi สิบห้า ที Series นะครับ ซึ่งก็จะมี สิบ ห้าทีสิบห้าที
เนี่ยเราก็เลือกภาษาตรงนี้
Pro นะครับ
จากอังกฤษเป็นภาษาอะไรเลยอะไรแบบนี้เนาะเดี๋ยวผมจะลองเลือกจากไทยเป็นอังกฤษนะครับ
ซึ่งทั้งสองรุ่นเนี่ยก็จะให้ แบตเตอรี่แล้วก็การใช้งานแบบต่างๆนะครับ จะมีอะไรน่าสนใจแล้วก็สเปคเนี่ยจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
อ่าเดี๋ยวดูกันเลยครับว่าจะเป็นยังไง
Xiaomi สิบห้า ที Series ก็เปิดตัวมาได้สักพักแล้วนะครับ หลายคนก็ให้ความสนใจนะครับ เพราะว่ามีการดีไซน์ที่สวยงาม แล้วก็มาพร้อมกับกล้อง Leica ด้วยนะครับ หลายคนก็น่าจะสนใจไม่น้อยกันเลยทีเดียว ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปนะครับว่า
นี่ มาพร้อมกับกล้อง Leica นะครับ
รุ่นนี้เนี่ยเป็นสมาร์ทโฟน Xiaomi รุ่นแรกเลยนะครับที่ผมได้ใช้งานแบบจริงจัง คือจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อก่อนผมก็เคยใช้สมาร์ทโฟน Xiaomi มาก่อนนะ แต่ว่าไม่ได้
นี่ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมรู้สึกว่ามีประโยชน์นะสำหรับคนที่ชอบดูคอนเทนต์ของแบบชาวต่างชาติอะไรแบบนี้ แต่ว่าบางทีอาจจะไม่ใช่ภาษาอังกฤษแล้วเราแปลแปลยากอะไรแบบนี้ เราก็สามารถใช้ฟีเจอร์ เอ ไอ ตัวนี้ในการช่วยแปลได้นะครับ ต่อไปจะเป็นพวก เอ ไอ ในการแต่งรูปกันบ้างนะครับ วิธีการเลือกรูปที่เราชอบนะครับ จากนั้นไปที่รูปดินสอด้านล่างแบบนี้ แตะเข้าไป ตรงนี้เนี่ยก็จะมีทั้งตัว เอ ไอ ที่ช่วยเพิ่มคุณภาพของตัวภาพนะครับให้มันชัดมากขึ้นเนาะ หรือว่าในการปรับแต่งโทนภาพนี่ เอ ไอ ฟรุ้งฟริ้งนะครับ ลองแตะเข้าไปดู อันนี้ก็จะเป็นรูปที่พี่ต้อมไปถ่ายที่อินโดนีเซียนะครับ จริงๆรูปนี้เนี่ยแสงก็สวยแล้วแหละแต่ว่าแตะฟรุ้งฟริ้งเข้าไปนี่ให้เจนภาพนะครับ นี่ฟรุ้งฟริ้งกว่าเดิมนะครับ สามารถเลือกระดับความฟรุ้งฟริ้งได้ด้วย นี่ นี่อันนี้สุดเลย อันนี้ก่อนแต่งนะครับ อันนี้สุดเลย นี่กลางๆแบบนี้ก็ได้นะ สวยดีนะครับ ดู before after ตรงนี้ก็ได้นะครับ แตะนี่แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นเพิ่มคุณภาพของภาพเนาะ แต่จริงๆภาพเขาถ่ายมาดีอยู่แล้วนะครับ นี่อาจจะไม่ค่อยเห็นความต่างเพราะว่าภาพเนี่ยมันชัดมาอยู่แล้วไง นี่เขาก็จะใช้เวลาในการเจนภาพสักครู่หนึ่งนะครับปึ๊บ นี่ นี่ เห็นไหมครับ นี่ ต่อไปก็จะเป็นพวก เอ ไอ ในการปรับแต่งลบหรือว่าย้ายอะไรต่างๆเนาะ ก็ไปที่คำว่าสร้างนะครับ อันนี้คำว่าขยาย ในหน้านี้เนี่ยเราสามารถแตะเข้าไปในกรณีที่รูปที่เราถ่ายมาเราอยากจะให้มันกว้างขึ้นกว่าเดิมนะครับ อาจจะถ่ายมาแบบแคบๆอะไรแบบนี้เนาะ เราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับว่าอยากจะให้เขาขยายรูปภาพให้มันกว้างขึ้นแค่ไหนเนาะ จริงๆรูปนี้เนี่ยค่อนข้างยากเลยนะ เพราะว่าเป็นตัวคนนะครับ อยู่ชิดขอบแบบนี้เนาะ เราก็จะมีพวก อ็อบเจกต์ ต่างๆอยู่ด้วย ก็เดี๋ยวมารอดูว่าเขาจะทำได้ไหมนะครับ อันนี้ยิ่งสุดเนี่ยก็คือภาพยิ่งกว้างเนาะ แต่ว่าตามบริบทเนี่ยรูปนี้กว้างขึ้นประมาณนี้ก็พอนะครับ อ่า ก็แต่เริ่มได้เลย ก็รอเขาเจนสักครู่นะครับนี่เสร็จแล้วนะครับ เติมเสื้อด้านล่างให้ แล้วก็เติมพวก บริเวณพื้นด้านล่างให้ด้วยนะครับ นี่ก็ดู before after ได้ด้านบน นี่จากประมาณนี้กว้างขึ้นมาแบบนี้นะครับ เห็นไหม เขาเติมเสื้อด้านล่างให้ แล้วก็เติมพวกที่นั่งบริเวณด้านล่างให้แบบนี้นะครับ นี่ ถ้ายังไม่พอใจหรือว่าอาจจะเกิดข้อผิดพลาดเล็กน้อยก็สามารถกดรีเพื่อให้เขาเจนใหม่ได้อีกครั้งนะครับ ถ้าพอใจแล้วก็แตะติ๊กถูกตรงนี้เนาะ อ่าฟีเจอร์ถัดไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการปรับภาพอัตโนมัติอะไรแบบนี้เนาะ ก็มีมาให้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการลบวัตถุด้วย เอ ไอ นะครับ ก็จะเป็นไอคอนรูปยางลบแบบนี้แตะเข้าไป ด้านล่างเนี่ยเขาก็จะมีเมนูลบมาให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวลบวัตถุ ลบผู้คน ลบเงาสะท้อนหรือว่าแสงสะท้อนนะครับ เราก็สามารถเลือกลบด้วยตัวเองได้ด้วยนะครับ ก็คือใช้วิธีการถูๆแบบนี้เนาะ เป็นสีเหลืองๆนะครับ เนี่ยแบบนี้ ปึ๊บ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 อะไรแบบนี้ แต่ว่าถ้าเราอยากจะทำการลบคน เราก็แตะไปที่ลบผู้คนนะครับ เขาก็จะทำการเจนค้นหาผู้คนที่อยู่ในรูปเนาะ แล้วก็ ลบให้เรานะครับ นี่แบบนี้ คนไหนที่เราไม่อยากลบเราก็แตะนะครับ นี่ให้เขามีสีขึ้นมาเนาะ แล้วก็แตะเริ่มได้เลย เดี๋ยวมาดูกันครับว่า คนนี้กับตรงนี้เนี่ยจะถูกลบไปแบบเนียนหรือเปล่านะครับ นี่เนียนอยู่นะ ตรงนี้เขาก็จะทำการเติมภาพในส่วนที่ขาดหายไปนะครับ ก็คือเติมน้ำทะเลมาเนาะ แล้วก็เติมแขนเสื้อมาให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะทำได้ดีเลย ก็ดู before after ได้นะครับ นี่ อันต่อไปก็จะเป็นท้องฟ้านะครับ อันนี้เราสามารถเลือกท้องฟ้าที่อยู่พื้นหลังได้ บางทีเราอาจจะไปถ่ายรูปมาแล้วแบบว่าท้องฟ้าอาจจะไม่ตรงใจเรา บางทีอาจจะหมองๆไปหน่อย เราก็สามารถมาแตะปรับตรงนี้ได้นะครับ นี่ นี่อะไรประมาณนี้เนาะ นี่ท้องฟ้าด้านหลังนะครับ เห็นไหม นี่ จากแบบนี้เป็นแบบนี้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับที่เรียกได้ว่าเล่นแล้วแบบสนุกเนาะ ได้ประสบการณ์ใหม่ๆนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับ เอ ไอ ในการปรับแต่งภาพ ต่อไปจะเป็นเรื่องของการส่งข้อมูลหรือว่ารูปภาพอะไรพวกนี้นะครับ ตามปกติแล้วถ้าเป็นของ Xiaomi ส่งไปให้ Xiaomi ด้วยกันเองเนี่ย ก็แตะส่งข้อมูลแล้วก็จะส่งทาง Xiaomi Share แบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ปุ๊บเขาก็จะค้นหาอุปกรณ์ Xiaomi ที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ หรือว่าถ้าเป็น Android ยี่ห้ออื่นเนาะ แล้วก็ส่งด้วยวิธีการ Quick Share นะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่คนใช้ Android หลายคนเนี่ยน่าจะรู้อยู่แล้ว อันนี้ก็จะเป็นเรื่องพื้นฐานทั่วไปนะครับสำหรับการส่งข้อมูล แต่ถ้าอยากจะส่งไปให้คนที่ใช้ iOS ล่ะทำยังไงนะครับ เช่นคนที่ใช้ iPhone iPad อะไรพวกนี้เนาะ อ่าเราก็จะส่งด้วย Xiaomi Share ครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยจะมีขั้นตอนนิดนึงนะ ก็คือคนที่ใช้ iPhone iPad หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะใช้อุปกรณ์ของ Apple อื่นๆเพิ่มเนาะ อาจจะใช้โทรศัพท์เป็นของ Xiaomi ของ Poco แต่ว่าใช้ iPad หรือว่า Laptop เนี่ยเป็นของ Apple ตรงนี้เนี่ยก็จะมีการติดตั้งแอปเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับ จะมีแอปที่มีชื่อว่า Xiaomi Interconnectivity นะครับ อยู่ใน App Store ก็ไปดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้แตะเปิดเข้าไปได้เลย ตรงนี้ก็แตะยอมรับให้หมดนะครับ พอเข้ามาในหน้าแอปนะครับ ในหน้าแรกเขาจะให้เราลงชื่อเข้าใช้นะครับ ในการลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้จะต้องเป็นบัญชีเดียวกับบัญชี Xiaomi ที่เราจะส่งต่อนะครับ ก็คือเครื่องนี้เป็นบัญชีนี้ เราก็เอาบัญชีนี้เนี่ยมาล็อกอินบน iPhone นะครับ นี่ก็แตะลงชื่อเข้าใช้ แล้วก็ใส่เมลใส่รหัสผ่านอะไรให้เรียบร้อยนะครับสำหรับคนที่จำไม่ได้ เรามีวิธีง่ายๆนะครับ ก็คือนี่เข้าสู่ระบบด้วยวิธีอื่น แต่เข้าไปด้านล่าง นี่แต่ยอมรับ เขาก็จะสร้าง คิว อาร์ Code ขึ้นมานะครับ ฝั่งนี้นะครับที่เป็นอุปกรณ์ของเราที่เป็น Xiaomi แตะเข้าไปที่การตั้งค่า จากนั้นไปที่บัญชี Xiaomi นะครับ นี่ปัดค้นหาลงไป ปึ๊บ แตะเข้าไปนะครับ มุมบนขวาจะมีรูปสแกน คิว อาร์ Code อยู่ ก็ให้เอาตรงนี้มาสแกนตรงนี้นะครับ แค่นี้ก็สามารถล็อกอินเข้าได้แล้ว นี่นะครับ ก็แตะลงชื่อเข้าใช้ ปึ๊บ นี่แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ทางฝั่งอุปกรณ์ของ Apple เนี่ยก็แตะอนุญาตนะครับ อ่า เดี๋ยวผมลองส่งข้อมูลดู เดี๋ยวลองส่งรูปเมื่อกี้นะครับ ก็แตะแชร์ เลือก Xiaomi แชร์นะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ของ Apple ที่ผมเชื่อมต่อไว้ก็แตะได้เลย เขาก็จะส่งรูปมาให้นะครับ นี่ แค่นี้นะครับ เสร็จละ นี่ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการส่งข้อมูลไปให้อุปกรณ์ของ Apple นะครับ ฟีเจอร์การส่งต่อข้อมูลเมื่อกี้นี้ก็จะสามารถปรับแต่งเพิ่มเติมได้ในการตั้งค่านะครับ ก็สามารถเลือกปรับได้เลย และทั้งหมดนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์ที่ผมชอบนะครับ แล้วก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้ดูนะสำหรับ Xiaomi HyperOS เวอร์ชันที่ สาม นะครับ หากใครมีคำถามอะไรสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบนะครับ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงานนะ เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ